สวัสดีครับ วันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ อันนี้เราจะพามาดูนะครับ วิธีการล้างแม็ก แบ็คโคมหรือว่าโครเมียมนะครับ ล้างอย่างไรนะครับ ให้สะอาดนะครับ วันนี้บอกเลยนะครับว่า สภาพเนี่ยแบบสุดๆนะครับคราบ น้ำคราบแป๊บนะครับเดี๋ยวถนน เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรดีแล้วก็จะใช้อะไรล้างนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าวันนี้เราจะล้างกันแบบยังไง ไอ้ช่าง อันนี้มีมีอะไรเด็ด มีอะไรเด็ด
นี่ครับ
อันนี้เดี๋ยวดูดิอะไรอะไร
เป็ดโปครับเป็ดโป
โอ้แล้วมันดียังไงอะเป็ดโปอะเป็ดโปดียังไง เป็ดโป เป็ดโปนะครับ
ต้องรอดูครับว่ามันดียังไง
อันนี้ระวังนะฮะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้สัมผัสนะ ระวังโดนมือด้วยนะครับ ระวังโดนมือด้วย
ต้องรอดูตอนล้างเสร็จครับว่ามันดียังไง
อันนี้คือสภาพที่ที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ มีคราบนะครับ มีคราบ สีขุ่นนะนะ อันนี้แค่ อันนี้กำลังขัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะสภาพออกมาเป็นยังไง บอกเลยนะครับ แค่โดนน้ำยาไปนี่ก็โอ้โหสุดยอดแล้วครับเนี่ย ของเขาดีจริงๆครับ เป็ดโปไม่ได้โม้ครับ อันนี้ก็รีวิวนะครับ อันนี้คือสองวงนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับสำหรับ สองวงนี้ทำการล้างแล้วนะครับ ล้างด้วยเป็ดโปของเรานี่เองนะครับ โดยสภาพนะครับ จากที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ด้วยน้ำเป็ดนะครับ อันนี้เป็ดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่ไม่ควรไม่ควรทิ้งทิ้งไว้นานนะครับ เพราะมันจะทำให้การกัด กัดตัวนี้นะครับ กัด อ่าฝาที่เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ตรงนี้เราควรขัด ขัดเลยแล้วก็ล้างออกนะครับ แต่สำหรับถ้าเป็นโครเมียมตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ดูสภาพครับ ดูสภาพครับ อย่างสวยนะครับ อันนี้รีวิวเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ล้อลายประมาณประเภทนี้อยู่นะครับ เงาเงาวิบวับวิบวับนะอยากทำความสะอาดนะครับ มันหมองมันขุ่นทำยังไงดีนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ใช้เป็ดนะครับ เป็ดโปเลยฮะเป็ดโปนี่นะฮะเป็ดโปล้างห้องน้ำเราเนี่ยนะครับ ขัด อันนี้ไม่หวงสูตรนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอันนี้ลองทำกันได้นะครับ อันนี้ดีจริงนะครับ ดีจริงครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับ ซื้อน้ำยาขัดตรงนั้นตรงนี้ ตอนนี้ที่สุดแล้วครับ ที่สุดเป็ดเอาอยู่นะครับยังไงก็ถ้าชอบถูกใจนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอ่าถ้ามีเคล็ดลับอะไรดีๆนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรียินดีนะครับ ยินดีนำเสนอครับฝากไว้ด้วยครับ สนใจแม็กยางนะครับอะไหล่ซิ่งนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ ยินดีนำเสนอครับ อ่าท่านที่สนใจนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปด นะครับผมติดถนนสุขุมวิทเลยนะครับอำเภอเมืองชลบุรีครับฝากไว้ด้วยครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ สวัสดีครับ